ครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีต่อเนื่องนะครับเตือนน้องนะครับเนาะต่อเนื่องเนาะ นะครับ ต่อเนื่องต่อเนื่อง นะครับกับไปเบิ่งอาคารการบิน อาคารการบินเก่านะครับ ก็มีเต็มคือเก่านะครับอาคารการบินเก่าเต็ม รถก็เต็มเอียดคือเก่านะครับเนาะ โอ้โห ผู้โดยสารกำลังย่างขึ้นนี่แหละครับย่างไปคือกัน อืมอ่ะลงไปเบิ่ง อาคารที่จอดรถเต็มคือกันนะครับบ่ว่าอาคารพุ่นอาคารนี้ก็เต็มคือเก่ากันนะครับเนาะ พุ่นนะครับหลานสาวพูนย่างก่อยก่อยอยู่พุ่นพุ่นนะครับไปแล้วไปนกแอร์นะครับเป็นไปนกแอร์นั่นแหละถูกต้องนะครับนี่ที่ไปก็มีแต่ทหารนะครับทหารเป็นไปนะครับ พูนนะครับไปแล้ว นะครับ เอาเข้าไปเบิ่งในอาคารเดี๋ยว สู้ไปเบิ่งกัน นกแอร์ นะครับโอ้ โอ้ โอ้ย พี่น้องเข้ามาแล้วเย็นสวยเลยมีแอร์อยู่สองตัว นี่เบิ่งดู โอ้ยแอร์เย็นเชียบเลยพี่น้องย่างเข้ามาแล้วเย็นจอยจอย อ่านั่นเห็นบ่ เอกลักษณ์ของสนามบิน
โปรดทราบค่ะ
นะ
ขณะนี้สายการบินไทยมีสมาชิกรวมการเรือ
อืม
สามขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่เดินทางเล็กและท่านผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษที่ด้านแรกค่ะผู้โดยสารบิน
อืม นะครับ
สมาชิก Long Fashion Long
ว้าว สุดยอดเลยครับทั้งทั้งที่อาคารใหญ่มหาศาลนี่ความเย็นนี่ฉ่ำนะครับฉ่ำนะผู้โดยสารเขาสิลงจากเครื่องมานะครับลงจากเครื่องรับกระเป๋ามาแล้ว นะครับ รับกระเป๋ามาแล้วนะครับ ผู้โดยสาร นี่ เบิ่งดู มาเบิ่งจุดนี้นะครับเนาะ จุดนี้แหละที่ว่าเป็นอาคาร ผู้โดยสาร นะครับขาออก ระหว่างประเทศเห็นบ่พี่น้อง พี่น้องสังเกตบ่เพิ่นว่าท่านเปิดใส่เห็นบ่ นี่ ผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศแสดงเพิ่นว่าท่านใส่ว่าท่านเปิดนะครับว่าท่านเปิด ระหว่างประเทศนะครับเนาะระหว่างประเทศจะว่าท่านได้เปิดใส่นะครับนะ อืม เบิ่งอาคารเทิงก่อนนะครับเนาะย่างเบิ่งเทิงก่อนสั้น สั้นนี่เป็นสั้นที่เท่าไหร่เนาะพี่น้องเอ้ยคือบ่ฮู้แน่เนาะ ศาลอ่าเป็นอาคารผู้โดยสารกันแล้วกันเนาะพี่น้องโอ้ยยิ่งใหญ่ขนาดใดพี่น้อง สวยงามเลย นะ ตรวจบัตรโดยสารไปทั้งพุ่นนะครับผู้โดยสารขาเข้าอยู่ด้านล่างโอ้ขาเข้าอยู่ด้านล่างเนาะ นะครับผู้โดยสารขาขาเข้าอยู่ด้านล่างเนาะ นะครับ ห้องอาหารอยู่ไปตรงไปนู่นนะห้องอาหารเนาะ แล้วก็ผู้โดยสารขาออก ขึ้นชั้นเทิง อืม นะครับมีอาคารผู้โดยสารโอ้ชั้นล่างก็มีนะพี่น้อง ชั้นล่างนู่นก็มี นะครับ อันนี้ เป็นกระไดเอ้าเป็นขั้นใดก็มีเลยพี่น้อง สำหรับผู้ย่างลงเนาะสิบ่นั่งกระไดเลื่อนนะครับนะ อืม ได้ป่ะพี่น้อง Winya พาเที่ยวเขามาบ่ฮอด เจาะลึกขนาดนี้นะครับมีคลิปนี่ล่ะเจาะลึกในอาคาร ผู้โดยสารถึงอ่าขาออกขาเข้านะครับ ด้านล่างก็คือ ขาออก ขาเข่านะครับขาเข่าอยู่ด้านล่างนะครับเนาะ นี่คือขาออกนะผู้โดยสารขาออกเนาะ โอ้ย ยิ่งใหญ่มากพี่น้อง สุดยอดมากเลย โซนอาหารที่อยู่จุดใดนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับเนาะ อาหารอยู่จุดไหนบ้างเออคือบ่เห็นเนาะโซนอาหารนะครับนี่ อาคารผู้โดยสารอยู่ด้านนี้ อาคารอาคารผู้โดยสารที่จอดรถของเก่าของเดิมเนาะอยู่ด้านนี้ นะครับ อ่าจะขออภัยด้วยพี่น้องถ้าเกิดว่าโทรศัพท์มันขยันอ่ามันยังเขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นว่ามันอ่า สั่นหวั่นไหวเนาะมันมันสั่นมันมันมันหวั่น เนาะ มันมันสั่นไหวเพราะว่าWinya พาเที่ยวเองบ่ได้เอาขากล้องมานะครับเอาโทรศัพท์มาถ่ายจับถือมือถ่ายซื่อนะครับเนาะ อืม โอ้เย็นนะพี่น้องฮ้อนๆนี่เป็นตามานั่งทานข้าวอยู่สนามบินนานาชาติของขอนแก่นเนาะ วะ อยู่ดีมีแฮงแล้วไร่แล้วนาดีๆเนาะ ย่าพาเที่ยวสิมานั่งกินข้าวอยู่เทิงนี้ รับบรรยากาศเย็นๆชมบรรยากาศเย็นๆอยู่เทิงนี้นะครับเนาะ นะครับศูนย์อาหารนี่ ให้บริการชั้นชั้นชั้น G ที่ชั้นใดเนาะนี่นะครับ ศูนย์อาหารเปิดให้บริการชั้น G นะครับ พวกพลาก แสดงอยู่ข้างทึ่งนะครับ นี่ อาคาร ท่าอากาศยานนานาชาติเมืองขอนแก่นนะครับ สวยหรูเลย นี่เพิ่นบ่บ่บ่ให้ขึ้นนะครับพี่น้องเพิ่นบ่ให้ขึ้นเนาะบ่บ่ให้ใช้บันไดนี่แสดงว่าบ่ให้ได้ใช้เนาะนะครับ รู้จังใดเพิ่นว่าจังใดศูนย์อาคารศูนย์อาหารได้ล่ะ ศูนย์อาหารเปิดให้บริการชั้น G นะครับโอ้ศูนย์อาหารอยู่ชั้นล่าง
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบครับขณะนี้สายการบินไทยเที่ยวบินที่
อยู่ชั้นล่างนะครับ
ที ที ศูนย์สี่สาม
ศูนย์อาหารชั้นล่างเริ่มเนาะ
ขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารในกลุ่มเครื่องหมายเลขสามขึ้นเครื่องได้ครับ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านแสดงบัตรที่นั่งหรือหนังสือเดินทางของท่านก่อนขึ้นเครื่องครับ
ยิ่งใหญ่มาก
ท่านผู้โดยสารที่ไม่ได้ถือบัตรที่นั่งในกลุ่มหมายเลขสามกรุณารอเรียกขึ้นเครื่องในลำดับถัดไปขอบคุณครับ Dear passenger, thank you for waiting. Thai Airways International
สวยมากครับยิ่งใหญ่อีหลี
At this time,
แปลว่าคนมองคนเป็นหน่อยไปเลยนะครับเป็นเป็นเป็นหน่อยโล่งไปเลยไหมครับจริงๆแล้วมันมันกว้างแม่นบ่มันกว้างสถานที่มันกว้างสำนักอาคารสนามบินกว้างมันก็เลยมองเบิ่งเป็นเป็นน้อยไปแม่นบ่ครับอืม
นกแอร์สวัสดีครับ สายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ ดี ดีห้าเจ็ดเก้าเก้า
ไปดูชั้นล่างนะครับนะไปดูชั้นล่างกันชั้น G เนาะ
ดีดีห้าเจ็ดเก้าเก้า ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศ
ครับไป Winya พาเที่ยวสิลงไปชั้น G เนาะเพิ่นว่ามีแหล่งอาหารอยู่จุดนั้นนะครับลงลิฟต์ชั้นบนบ่ทันอ่าแสดงว่าท่านเปิดนะครับอ่ะลงลิฟต์ออกไปนะครับลงลิฟต์เนาะพี่น้องขึ้นลิฟต์เนาะลงลิฟต์ลงไปนะครับปรืดไปนะครับมีจักชั้นแสดงว่ามีสามสี่ชั้นไปเลยสามชั้นเนาะอืมเห็นไหมครับโอ้อันนี้ก็รอรับผู้โดยสารขาเข้าเนาะเข้ามาจากต่างประเทศผู้โดยสารขาเข้าเด้นี่ผู้โดยสารขาเข้าผู้โดยสารขาเข้าอืมขนส่งสาธารณะอืมโอ้อาคารที่คนก็หลายเลยแหละพี่น้องนะชั้นล่างนะนะครับชั้นล่างคนก็หลายนะครับหลายกว่าชั้นบนอีก
ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารทุกท่านแสดง
ไอ
หนังสือเดินทางของท่านก่อนขึ้นเครื่องครับ ในนามของสายการบินไทยและ
นะครับโอ้พี่น้องนี่คืออันนี้คือคือขาเข้านะครับพี่น้องเดินทางมาจากอ่าจังหวัดอื่นก็เข้ามาอยู่อยู่อยู่ตรงนี้ฐานนี้เนาะอ๋อมารับผู้โดยสารขาเข้าอยู่ด้านนี้นะครับเนาะอืมชั้นล่างนะครับ
On behalf of Thai Airways And Stardust. We wish you a pleasant
มีคนว่าถ่ายภาพ เก็บไปไว้ที่ระลึกเนาะผู้เขาเจ้าเดินทางมาเนาะ นะครับอืม ผู้โดยสารเบิดก็ยืน เพื่อไปรอขึ้นเครื่องเนาะ อืม อืม เออบรรยากาศนะครับเก็บบรรยากาศในอาคาร อาคารชั้นจีเนาะชั้นนี้เนาะ เชิญมาโอ้กว้างขวางเหมือนกันนะครับกว้างขวางมาก อืม นี่แสดงว่า อ่า ผู้โดยสาร ขาเข้าภายในประเทศเราแสดงว่าผู้โดยสารสิเข้ามานะครับนะ จะเข้ามาตัวนี้ ขอนแก่นซิตี้บัส นะครับอืม ทางออกก็แสดงว่าจุดนี้อาคารนี้นะครับคืออาคารทางออกนะครับ อืมขาเข้านะครับ แสดงว่าคนที่ลงเครื่องมาก็จะมาออกมาจุดนี้นะครับนะ ออกมาจุดนี้นะครับ จุดนี้ อืม
ผู้โดยสารโปรดทราบครับขณะนี้สายการบินไทยเที่ยวบิน วี ที ศูนย์สี่สาม ขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารที่
ถ้าพี่น้องมาย่างย่างเบิดชั้นล่างนำเด้อครับชั้นล่างสิมี กาแฟ นะครับมีกาแฟเครื่องดื่มอาหารนะอยู่ชั้นนี้นะครับนะพี่น้อง
สวัสดีครับสายการบินนกแอร์เที่ยวบินที
อยู่ช่วงนี้นะ
ห้าเจ็ดเก้าเก้าทีห้าเจ็ดเก้าเก้า
ชั้นล่างชั้นบนนี่คือผู้โดยสารขาออกก็คือออกต่างประเทศ
ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่
ออกไปจากขอนแก่น
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณประตูทางออกหมายเลขห้า
ขาเข้าคือช่วงนี้นะครับมาจากที่อื่นมาจอดอยู่ชั้นล่าง นะครับอืม
ประตูทางออกหมายเลขห้านกแอร์ขอบคุณครับ
อืมคันเราขี่รถเข้ามาจากอ่า ป้อมนะครับตรงตรงอ่าเข้ามาสนามบินปุ๊บ เพิ่นสิมี อ่าทางขึ้นกับทางทางขึ้นสองทางแม่นบ่ครับ ทางแรกก็คืออ่าผู้โดยสารขาออก แล้วผู้โดยสารขาเข้า
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบค่ะ
นะครับอ๋อไม่มีพระ
ประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบินไทยเที่ยวบินที่
เครื่องพร้อมเลยนะครับ
ที จี ศูนย์สี่สาม
อืม
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ใช้นามว่า
บรรยากาศ
คุณอารยาบาลี
อืม
คุณอารยาบาลี กรุณาขึ้นเครื่องโดยด่วนที่ประตูออกหมายเลขสาม
นี่นะครับ ผมก็รู้สึกว่าเห็น พระเอกหนังนะครับผู้เพิ่นเล่นหนังเด้นี่นะครับเพิ่นย่างมาผมบ่กล้า ผมบ่กล้าถ่ายหน้าเพิ่นนะบ่กล้าถ่ายหน้าเพิ่นเพราะว่า เป็นผู้สร้างหนังร้อยล้านนะครับ เนี่ยหนุ่ม จอยร้อยล้านนะครับ เห็นพระเอกหนัง สัปเหร่อแม่นบ่นั่นล่ะคนที่สร้างสัปเหร่อ นะครับ เห็นเพิ่นหลายๆอย่างไปว่างั้นนะครับนะ คนที่เป็นพระเอกสร้างหนังสัปเหร่อร้อยล้านเด้นะนะครับนะ โอ้มีอาคาร ชั้นนี้ชั้นโน้นนะครับนะ อืม
เออกินอาหารก่อนดิ
อืม
ไปกินข้าว ซี่ซี่ เออกูกลับพันล้านแบบคนนี้
อืม
เออ
มาตรการรักษาความปลอดภัยของท่าอากาศยาน
อืม
กรุณาเก็บกระเป๋าสัมภาระ
นะครับโอเคนะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งข้าง นอกนะ
ท่านผู้การของสายการบินไทย
ครับตอนนี้ก็ออกมา
สมาชิก
นอก
สมาชิก Star Alliance
อ่า ทางหน้าอาคารจอดรถแห่งใหม่เด้พี่น้องบ้านเนี่ย
ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณครับ
อาคารจอดรถที่
This is the final boarding call for passengers traveling on Thai Airways International, a member of Star Alliance,
แห่งใหม่เด้บ้าน นะครับ นี่
Flight G G two four three
นะครับ เห็นบ่ทางมันกิดสองทางเห็นบ่พี่น้อง
to Suvarnabhumi International Airport destination.
ขาเข้ามารับมารับ
All passengers please proceed to the gate for boarding.
อ่าผู้เดิน ทางมาฮอดเขานะครับ
Please be reminded that your boarding pass and passport
ขาออก พุ่นถึงเทิงเลยนะ ครับเนาะ ไป
need to be shown to our staff for
ไปเบิ่งกัน ครับสองชั้นสามชั้นนี่สิมีเป็น เขาเอิ้นว่าทางด่วนมาหากันได้เลยนะครับ เขาออกจากอาคารผู้โดยสารปุ๊บนะครับเขาก็สามารถที่มาอยู่จุดนี้ได้นะครับเห็นตรงนี้ได้เบิด อาคาร ผู้โดยสารอยู่ด้านนี้นะครับเห็นปะ นี่พี่น้อง โอ้มีชั้นล่างพร้อมนะครับพี่น้อง ชั้นล่างนะ ชั้นล่างสำหรับเอารถมาจอดส่งผู้โดยสารนะขึ้นขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นมาชั้นที่สองก็คือ อ่าอาหารต่างๆผู้โดยสารขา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 เข้าเนาะขาออกที่ชั้นเทิงนะครับชั้นเทิง นะครับ โอ้บางทีก็งงเลยนะพี่น้องนะ นะครับ มาเชื่อมกันได้เบิ่งอาคารจอดรถ เบิ่งอาคาร นี่ นี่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 อาคารผู้โดยสารด้านนี้เห็นปะ นี่อาคารจอดรถ เบิ่งดูพี่น้อง หรูปะหรูหราเลยล่ะพี่น้อง เจาะลึกเลยบ่นี่นะครับเนาะ เจาะฮอดใส่ฮอดข้างในเลยนะครับนะ ครับ ย่างมาเลยครับ ออกจากอาคารผู้โดยสาร ย่างอาลาดมาเลยพี่น้องอาลาดมาอาคาร จอดรถ บ่มีว่าถึกแดดพี่น้อง เขาก็ขึ้นรถไปเลยขึ้นรถเขาก็บ่ถึกแดดคือเก่าล่ะเอาไปเบิ่ง ประตูออโต้นะครับประตูออโต้ ปึ๊บนี่ เห็นบ่ครับมันก็เปิดเข้ามาฟึบ บ้านนี้ก็มานี่ถึงว่าอ่ามันบ่เย็นนะครับ เฮาก็ อ่า โอ้ นะครับเนี่ยอาคารจอดรถ ในชั้นสามเนาะชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหกชั้นเจ็ดนะ ไปไปขึ้นชั้นเจ็ดเลยไป ขึ้นลิฟต์พี่น้องไปเบิ่งเครื่องบินเนาะ เนี่ยลิฟต์มันก็มีพร้อมขึ้นลิฟต์เลย ครับพี่น้อง Winya พาเที่ยวสิขึ้นชั้นห้าเนาะเพื่อไปเบิ่งเครื่องบินนะครับนะ ข้างหน้าแล้วถึงแล้วครับออกแล้วครับ นี่ ชั้นที่ห้านะครับรถโล่งนะชั้นที่ห้ารถสิโล่งเลยนะครับนะ นะเพราะว่า อ่ามันเกิดขึ้นยากจักหน่อยเนาะ นะครับบรรยากาศชั้นเจ็ดแล้วนะครับไว้ถ่ายเครื่องบินถ่ายบ่ทันไปก่อนแล้วปรากฏว่านกแอร์ขึ้นไปแล้วเรียบร้อยนะครับมี อ่ามีพี่น้องประชาชนมาแอบถ่ายเครื่องบินคือกันนะครับนะ ก็โดยโดยรวมนะครับสรุปเลยนะครับว่าสนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่ อาคารที่เห็นป่ะที่ ที่ตอนเนี้ย Winya คาดว่าอาจสิเทปูนใหม่ๆหรือเฮ็ด แล้วใหม่ๆก็ทันบ่ทันให้ใช้เนาะคิดว่า ให้พื้นปูนมันแห้งหรือจั่งใดก็บ่ทันทราบรายละเอียดเนาะ เพิ่นบ่ให้เครื่องบินมาจอดจุดนี้เลยนะครับคือกันไว้เลยเห็นบ่ จุดนั้นกันไว้เบิดเลย ให้ใช้ช่วงรุ่นนะครับ เอา Winya พาเที่ยวก็บ่มีหยังดอกแค่ว่า อยากให้พาพี่น้องมาเห็นว่าบรรยากาศณจุดนี้นะครับ เป็นอาคาร จอดรถ สนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นและอาคาร ผู้โดยสารเมืองขอนแก่นนะสนามบินเมืองขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ้าวไปเบิ่งโอ้ยเบิ่งบ่เห็นอีกแล้วครับ จุดโน้นนะ ครับ อ้าวชมนี่อาคารเพิ่นนะครับเนาะ เอาแดดเปิดๆนี่สิ ให้เขาเจ้าชมไอ้ อ่าเมืองขอนแก่นนำกันหน้านะครับเอ้าคุอิหยังมาอยู่นี่เนาะ หึ คุอิหยังมาอยู่นี่ มันโลนมาจังได นะครับ คุคุถังอิหยังอยู่นี่นะครับ อ้าว นะครับพี่น้องจุดจุดนี้เห็นเมืองขอนแก่น ชัดเจนนะครับ เห็น มุมทัศน์ภูมิทัศน์ในเมืองขอนแก่นอย่างสมบูรณ์แบบเลยจุดนี้เดี๋ยวซูมเบิ่งใกล้ๆ เห็นไหมครับ เห็นเมืองขอนแก่นจ้ำเลยพุ่น นะครับ นี่ นะครับเอาพี่น้องสามีเนาะ เอาสิได้กลับแล้วบ้านพาพี่น้องมาไทย ในสนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นให้พี่น้องเบิ่งในคลิปต่อไปเราจะไปเจอกันจังใด จังใดมุมใดแล้วแต่มีโอกาสเนาะมีโอกาสได้พาไปเที่ยวถนนหนทางต่างๆไปเที่ยวสถานที่ต่างๆคันบ่ทันแล้วให้แล้วให้แล้วมันแล้วให้แล้วมันแล้วให้แล้วหน้า จัง ว่ากันอีกทีนึงนะครับเครื่องบินบ่ทันแล้วไปจ้อยบ่ทันครับ ครับคลิปนี้ Winya พาเที่ยวขอขอบคุณหลายๆที่ติดตามคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้